เอ่อขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานหมู่บ้านโคกะโหลกของเรานะฮะเอ่อก็ ก็เอ่อก็ก็ดีใจครับที่
ครับ
เยอะครับผม
ครับผมนะฮะแน่นอนเลยครับผมเชื่อว่าถ้าย้อนกลับมาคำว่าโคโคโลกต้องนึกถึงบุคคลท่านนี้เลยพี่ป๋องพี่ป๋องอยู่ไหนพี่ป๋องก็ดีฮะผิดด้านครับพี่
โอ้มุกนี้ไม่เล่น
พี่ป๋องรู้สึกยังไงบ้างจากเหตุการณ์เมื่อสองปีที่แล้วในวันนั้นสู่หนังฟอร์มยักษ์ในวันนี้พี่
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ไม่คาดไม่ไม่คาดคิดแล้วก็ไม่คาดฝันว่าจากเรื่องสั้นๆนะ
ตื่นเต้นนะ
คนคนนี้ทำขึ้นมาเป็นเป็นภาพยนตร์เป็นหนังได้
นะ
กับคนชื่อพจน์อานนท์เนี่ยครับ
ครับผมนะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านะครับทุกท่านที่ได้ตามคลิปไวรัลนั้น
ครับ
มันเริ่มยังไงนะพี่
เรื่องมันเป็นเรื่องของน้องน้องเฮดก็เป็นช่างแต่งหน้า
ครับพี่
แล้วก็โทรเขาโทรมาเล่าว่าวันนั้นเนี่ยเขาพาเพื่อนเขาไปไปไปแอลผู้ชาย
ฮะ
แล้วก็ไปกันสามแล้วก็ได้ผู้ชายมาสาม
ฮะ
แล้วก็เข้าไปในตึกร้าง
ฮะ
แล้วก็กำลังโคกะโหลกกันอยู่
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงหรือว่าเรื่องในละครในในในภาพยนตร์
ไม่มันเรื่อง เขาเรื่องที่เขาเจอจริงๆของเขา
เรื่องจริง ฮะ
แล้วก็โทรเราก็คุยกันว่าเอองั้นมาเล่าในรายการหน่อย
ฮะ
น้องก็มาเล่าเนี่ยครับระหว่างโคกะโหลกอะไรกันเนี่ย
โอ้โหท่าชัดเจนมากพี่
เขา เขาเขาก็เห็นว่าแปะคนหนึ่งลุกขึ้นมาสูงตัวเท่าเพดาน เรื่องมันแค่นั้นเลยแล้วดูพจน์อานนท์สิ
อ๋อ ฮะ นะ
ครับ
พี่พศพี่พศภาพยนตร์เรื่องนี้จากเรื่องพล็อตเล็กๆสร้างมาเป็นภาพยนตร์
ครับ
ฮะ
ฟอร์มยักษ์เลยพี่
ครับก็ต้องลองไปดูกันแต่หนังไอ้เรื่องที่พี่ป๋องเล่าเมื่อกี้ในหนังมีหมดนะฮะ
ในหนังมีหมดเลยใช่ไหม
มีหมดเลยครับเป็น
โอ้ยแค่คิดก็สนุกแล้วนะฮะนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับนักแสดงนะครับการมาในครั้งนี้คือเยอะมากจริงนะพี่พศนะฮะข้างๆเลยยูโร
ครับผม
ครับผม
ก็ถึงทักทายหน่อยวันนี้แฟนคลับเยอะมากเลยนะฮะ
สวัสดีครับ ไม่ต้องเสียงดังก็ได้ไม่ต้องเสียงดังก็ได้ครับ ครับผม
ครับผมนะฮะรู้สึกไงบ้างที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ฮะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมเหมือนกันนะครับก็ได้มาเจอภาพยนตร์ที่ ที่ใหม่มากๆนะครับผมเคยเล่นละครมามีบทมาก่อน
ฮะ
ฮะ แต่เรื่องนี้เรื่องนี้ก็มีบทเหมือนกัน
มีบทใช่ไหม
แต่อยู่กับเขาคนเดียว
อ๋อ
ครับผมก็เป็นอะไรใหม่ๆที่สนุกแล้วก็ท้าทายมากครับ
ครับผมนะฮะในในในบรรยากาศในกองเป็นไงบ้าง
สนุกครับ enjoy ครับผมผมรู้สึกว่าเป็นการมาทำงานที่มีความสุขตลกแล้วก็ ไปแล้วประทับใจกลับบ้านทุกครั้งครับ
ประทับใจกับบ้านทุกครั้งนะครับเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไรในบทเล่นเป็นอะไร
ผม ผมเล่นเป็นอะไรวะพี่ <laughs> ผมเล่นเป็นเกตครับเกตก็คือ คือใครวะพี่
ผู้กำกับอยู่ซ้ายมือยูโรผู้กำกับอยู่ซ้ายมือ
ถามกูกูยังไม่รู้เลยทำอะไร
นะฮะ
เป็นหมอผีครับ
เป็นหมอผี
ครับ
ไม่เดี๋ยวบอกให้ในฐานะที่มีบทอยู่ที่ตัวเองเล่นเกตนะเป็นน้องชายของพี่ยันก็คือแจ๊ด
ฮะ อ่ะ พี่แจ๊ดนะฮะ
นะมีสามพี่น้อง
อ๋อสามพี่น้อง
เกตเอ่อยันเกตไม้ครับผม
อ๋อนะฮะพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดผมเชื่อว่าพี่แจ๊ดได้ร่วมงานกับพี่พศหลายเรื่องมากจริง
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ผู้ชายคนนี้คือผู้ชายมหัศจรรย์สำหรับผมเสมอ
ทำไมครับพี่
เขา เขาเก่งอ่ะเราก็เป็นเด็กอยากค้นหา
ครับ
เราก็ไม่อยากจะแบบเอ้ยไอ้นี้มันรู้แล้วมันไม่สนุกเลยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เขา คือคนมหัศจรรย์ของผมผมถึงร่วมงานกับผู้ชายคนนี้บ่อยครั้ง
ครับผม
ท่าน
โกรธตรงผู้ชายนี่แหละ
ฮะโกรธโกรธ
โกรธตรง
ใช่ใช่มันมัน ถามว่าอะไรพูดอะไรอ่ะ ยังไงถามว่าอะไรนะ
ถามว่ารู้สึกไงบ้างมันแตกต่างกับเรื่องอื่นที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วพี่พจน์อะเขาเขาวางไว้หมดแล้วอะครับ
ครับผม
เขาวางไว้หมดแล้วเรามีหน้าที่ที่ต้องทำ ทำในแบบที่เขาอยากจะได้
ครับ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างผมเชื่อว่าพี่พจน์อะเขามีกรอบให้เราอยู่แล้ว
ครับผม
ว่า เราจะออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
เราจะต้องแต่งตัวแบบนี้ character เราจะต้องเป็นแบบนี้ช็อตนี้มันต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาวางไว้หมดแล้วหน้าที่ของเราคือ สร้าง งานให้กับเขาเท่านั้นเอง
ครับผม อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยครับเราได้รับนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงเยอะมากมายรวมถึงนักแสดงหน้าใหม่นะครับได้ข่าวว่าท่านนี้คือแบบเล่นดีมากทนายแก้วสวัสดีฮะ
ครับผม
ทนายแก้วเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ ก็ตื่นเต้นครับเป็นเรื่องแรกของผมจริงๆครับ
ครับผม
ครับ
ผมได้ได้ข่าวมาว่าในสคริปต์เขียนว่าฉายาแก้วร้อยเทคเกิดขึ้นได้ไงครับพี่
ก็นัดกัน สิบโมงเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนได้ครับ
โอคิวมันเยอะใช่ไหมพี่
บอกตรงครับพี่แดงครับแสดงไม่เป็นจริงๆครับ
<laughs>
ว่าความง่ายกว่าเยอะครับพี่ๆครับ
ครับผม
แต่ก็ด้วยด้วยความใหม่นะครับแล้วก็พี่พจน์ก็ให้โอกาสรวมถึงพี่หนุ่มแล้วก็ทุกๆท่านก็เลยให้บทที่เป็นกันเองนะครับโดยการที่ว่าอ่ะอยากทำอะไรทำ
ครับผม
ผมก็เลยค่อนข้างรีแลกซ์บ้างนะครับนอกจากว่าไม่มีสคริปต์แล้วก็เอ๊ะแปลกว่าทำไมต้องต้องถ่ายซ้ำๆถ่ายซ้ำๆซึ่งผมจำไม่ได้จริงๆครับ
ครับ
ให้ผมบอกอุ๊ยตกใจครับครู ผมก็ตกใจไม่ได้จริงๆ
ครับผมและ
ก็เลยกลายเป็นฉายา
และและในบทในบททนายแก้วรับบทเป็นใครครับ
เป็นครูแก้วรัชดาครับ
อ๋อก็คือชื่อเหมือนกันเลย
ใช่ครับเป็นเพื่อนของครูกะปิ
เป็นเพื่อนของครูกะปิ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ครูกะปิติดภารกิจ
ครูครูกะปิติดภารกิจครับ
นะฮะ ครับผมนะฮะไม่สบายไม่สบายใช่ไหมฮะนะฮะนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะจะมีทนายอีกคน
ไม่สบายครับ ครับ
อันนี้อันนั้นทนายทนายฝั่งดีอันนี้ทนายฝั่งโกง
ด้วย อ๋อมีมีแบ่งด้วยเลยฝั่งนี้ฝั่งโกสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
เล่นเป็นไพศาลเป็นชื่อตัวเองเลย
ครับผม
เป็นหัวหน้าโจรนะ
คุณอาโจร
ครับ ก็เป็นหัวหน้าของแก๊งคนไม่ดี เป็น
ครับผม
ที่วางแผนฆ่าทุกคนในบ้านนะ
อ่า เราได้ไหมทนายก็พูดหมดเลยนะฮะตอนนี้
ไม่ต้องดูแล้วเล่าหมดแล้ว
เราหมดแล้วนะ
บทจะพูดอะไรก็ไม่คิดไม่
<laughs> นะฮะก็คือพอรู้ประมาณนี้เนาะ เป็นไงบ้างในฐานะตอนนี้เป็นนักแสดงแล้ว
ก็ก็อยู่กับพี่พศก็สนุกครับก็อดทนดี
ฮะอดทน
อดทน
พี่พศ
หกโมงเช้านัด
คนนั้นหกโมงเช้า
ถ่ายตีหนึ่ง
ฮะ
ถ่ายตีหนึ่ง
ถ่ายทีหนึ่ง
อ่าไปหกวัน
ผมว่าน่าจะมีการอาจจะมีการเวิร์กช็อปกันก่อน
ไม่ไม่ไม่ไปหกวันถ่ายสามวัน
กูเห็นบทสองเรื่องแล้วก็รับตลอดเลย
ถ่ายสามวัน บทไม่มี
บทไม่มี
แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยใช่ไหมฮะ
อารมณ์ไม่ดีเปลี่ยนบท
นะฮะ
วันวันสุดท้ายลืม
ลืม
ถ่ายพี่หนุ่มเสร็จเรียบร้อยเสร็จพี่แก้วพี่พี่ไพศาลเดินมาพี่พี่พศผมยังอยู่นะโอ้โอ้พี่แก้วขอโทษเอ้ยพี่ไพศาลขอโทษทีมาเร็วเอาผีหักคอตายเลย
อ๋อลืมปุ๊บเอาผีหักคอเลย
ท่องบทไว้ตอนตั้งแต่หกโมงเช้า พอตีหนึ่งปุ๊บก็บีบคอตายเลยไม่มีบทอะไรเลย
เพราะว่าพรุ่ง